พ่อและแม่ควรให้รางวัลกับลูก แต่รางวัลนั้นต้องไม่ทำให้ลูกเสียคน Bob's Talk
เรียนเลขออนไลน์ให้ได้ผล ต้อง Clever Math at Home สนุกเข้าใจง่าย จ่ายนิดเดียว
สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกรีซลี่ครับวันนี้มีประเด็นเรื่องที่ผมเองให้ความสำคัญและให้ความสนใจนะครับพอดีผมได้มีโอกาสเข้า Clubhouse แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดกับนักวิชาการนะครับเรื่องของการให้รางวัลลูก เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่ามีรายละเอียดที่ยิ่งใหญ่แฝงอยู่ในนั้น เพราะว่าการให้รางวัลนั้นมันมีสองแนวทางด้วยกันครับให้รางวัลเพื่อเป็นสิ่งตอบแทน เมื่อลูกได้สร้างผลงานหรือลูกได้ทำอะไรแล้วเราในฐานะพ่อแม่ภูมิใจ หรือเราจะให้รางวัลเพื่อเป็นสิ่งล่อใจ หรือจะเรียกว่าเป็นการติดสินบนลูก ถ้าจะพูดถึงการให้รางวัลกับลูกนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ ถือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเหมือนกับเราเนี่ยแหละครับ เวลาเราทำงานมีเจ้านายเราเนี่ยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำแล้วก็มอบรางวัล ไม่ว่าจะเป็นคำชมเชย หรือแม้กระทั่งของที่ระลึกทำให้เราภาคภูมิใจ เช่นเดียวกันครับ ลูกก็คือเราตอนเด็กๆเนี่ยแหละครับ และความรู้สึกของมนุษย์ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่าการที่ได้รับรางวัลนั้นหมายถึงคุณค่าแห่งชัยชนะที่คนคนนั้นสามารถทำได้ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเอง รางวัลมีสองแง่มุมครับหนึ่งคือให้รางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ แล้วก็สร้างทำให้ลูกรู้สึกว่านี่คือความสำเร็จที่พ่อแม่รู้สึกภูมิใจในตัวเขาและอยากจะมอบรางวัลเพื่อเป็นเครื่องตอบแทนในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป หรือได้สร้างได้พยายามขึ้นมา จนเกิดความสำเร็จ แต่อีกในแง่มุมหนึ่งครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่พ่อแม่ใช้รางวัลผิดประเภทเป็นการติดสินบนให้ลูกทำในสิ่งที่เราต้องการ โดยที่รางวัลนั้นไม่ได้เกิดจากความสำเร็จของลูก แต่เกิดจากการทำตามพ่อและแม่ต้องการ อันนี้อันตรายจริงๆครับ นักวิชาการหลายต่อหลายท่านให้มุมมองความคิดอย่างนี้นะครับ ว่าการให้รางวัลตอนเด็กๆ เพื่อสร้างให้เกิดวินัย เกิดความรับผิดชอบ หรือในสิ่งที่พ่อและแม่ตกลงร่วมกันกับลูก ว่านี่คือสิ่งที่ลูกควรจะทำ นี่คือสิ่งที่ลูกควรจะให้ความสำคัญและเราก็บ่งบอกเลยครับว่ารางวัลชิ้นนี้มอบให้กับลูก เพราะลูกทำอะไรให้เกิดความสำเร็จ แต่นั่นหมายความว่าลูกต้องทำด้วยตัวเอง และสร้างสิ่งเหล่านั้นด้วยความรับผิดชอบของตัวเอง เขาเรียกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งความพยายาม รางวัลแบบนี้จะช่วยส่งเสริมทำให้ลูกเกิดความมั่นอกมั่นใจ และเขายังสามารถสร้างความภาคภูมิใจแบบนี้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ การให้รางวัลแบบนี้มีข้อกำหนดนิดเดียวครับเมื่อไหร่ก็ตามสิ่งที่เราให้คุณค่านั้นเกิดมาเป็นพฤติกรรม แล้วทำให้เขาเปลี่ยนแปลงจากคนเดิมกลายมาเป็นคนใหม่ที่มีวินัย มีความรับผิดชอบขึ้นแบบนี้ แบบนั้นรางวัลจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ส่วนการให้รางวัลในแบบที่สองนะครับ เป็นการให้รางวัลที่ต้องระมัดระวังนั่นคือการให้รางวัลโดยการติดสินบนลูก เพื่อให้ลูกทำในสิ่งที่พ่อแม่อย่างเราต้องการ แต่บางครั้งนะครับความต้องการของพ่อแม่อย่างเรานั้นไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องการให้ลูกพัฒนาขึ้น แต่ต้องการให้ลูกหยุดในสิ่งที่เราไม่ชอบ หรือต้องการให้ลูกทำในสิ่งที่เราต้องการแต่ลูกไม่ได้ต้องการครับอย่างเช่นนะครับการตั้งรางวัลที่ว่าถ้าลูกกินข้าวให้หมดเรียบร้อยเดี๋ยวพ่อแม่จะให้มือถือเอาไปเล่นในขณะที่พ่อและแม่กำลังทานข้าวอยู่ณขณะนั้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกเขาจับทางได้รู้ว่าเมื่อเขาทำสิ่งเหล่านี้แล้วพ่อแม่จะให้รางวัลแบบนี้นี่คือการสร้างพฤติกรรมที่หวังผลตอบแทน ดังนั้นครับการให้รางวัลนั้นสามารถให้ได้นะครับถ้ารางวัลนั้นเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าหรือสร้างวินัยหรือสร้างพฤติกรรมเชิงบวกให้กับลูกของเราแต่ไม่ใช่การให้เพื่อเป็นการตอบแทนในพฤติกรรมเชิงลบที่พ่อและแม่ไม่อยากเห็นครับผมจะเห็นแล้วนะครับว่าการตั้งรางวัลให้กับลูกนั้นเป็นสิ่งที่พ่อแม่อย่างเราสามารถทำได้ครับแล้วก็สามารถใช้สิ่งนี้ในการสร้างพฤติกรรมเชิงบวกให้กับลูกของเราได้แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วเรามอบรางวัลเพื่อให้เขาหยุดนั่นหมายถึงการติดสินบนและนั่นจะทำให้พฤติกรรมของลูกนั้นถลำลึกลงไปและจะเป็นเครื่องต่อรองที่พ่อแม่อย่างเราอาจจะไม่มีทางชนะเลยในอนาคตก็เป็นได้ส่วนคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าการตั้งรางวัลในรูปแบบไหนเพื่อทำให้พ่อแม่อย่างเรานั้นสามารถสร้างลูกให้เกิดคุณค่าขึ้นมาได้ส่วนถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับในการส่งต่อไปให้เพื่อนๆของเราได้เรียนรู้แล้วก็ใช้รางวัลให้เกิดประโยชน์นั้นก็สามารถแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่าพ่อแม่อย่างเราตั้งรางวัลให้กับคุณค่าสิ่งใดที่ลูกของเราจะพัฒนาขึ้นไปบ้างผมเชื่อครับว่าการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละท่านจะช่วยทำให้เกิดประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ร่วมกันและเราจะสามารถใช้ประสบการณ์ของหลายต่อหลายคนเข้ามาประยุกต์ใช้ให้กับครอบครัวของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ